นี่หลุมอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้างนะครับ อันนี้มันเป็นที่อยู่นะครับ ของแมลงชนิดหนึ่ง ที่บ้านผมที่ภาคใต้ตอนเด็กๆนะครับตามใต้ถุนบ้านเนี่ยมีเยอะมาก เรียกว่าไข่พระอินทร์นะครับ ถ้าอยากจะเอาตัวของมันแต่ก่อนนี่โอ้ยก้มลงไปแล้วก็เป่าเป่าเป่าตัวมันก็พยายามหนีดำดินลงไป นะครับ แต่ว่าถ้าเราจับมดแดงใส่ลงไปไอ้มดแดงวิ่งมันจะขึ้นมานะครับนี่ก็คือลักษณะ ที่อยู่ของมันแต่ว่า เขาเรียกคันอะไรไม่ทราบแต่ใน ความรู้จักของผมในสมัยเด็กสมัยเด็กก็คือไข่พระอินทร์นะครับ นะครับพามาดูตัวไข่พระอินทร์กันนะครับ แมลงที่อยู่ในหลุมดินนะครับ เปรียบเสมือนบ้านอยู่อาศัย แต่ ชื่อจริงๆผมก็ไม่ทราบว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่ไข่พระอินทร์เป็นชื่อที่ผมรู้จักกันมา ในสมัยตอนเด็กๆนะครับ ที่ว่าเคยเล่นใต้ตุ่นบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวกันนะครับว่าตัวมันเป็นแบบไหนครับ หาเจอไหม หลุมนี้หาไม่เจอครับ นี่นะครับ หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา นี่ครับดูครับ ก็ปลาตัวมุดลงไปใต้ดินแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ก็ปลาตัวมุดลงไปใต้ดินแล้วนะครับ